สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะเป็นการเล่นแมตช์พิเศษครับผม เป็นแมตช์ที่เรียกว่ารวมฮีโร่โลกลืมครับ ที่คุณยังไม่เจอที่ไหนมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นการเล่นแบบ rank การเล่นแบบธรรมดา หรือการเล่นแบบการแข่งขันนะครับ ลองดูทีม line up ได้ครับ เฮ้ย
เฮ้ย
ซ้ายเด้ซ้ายเด้ mage ไม่เอาวีล่า
เดี๋ยวผม เอ้า ผม
เออเอาซ้ายไปก็ได้ เดี๋ยวป๋าเล่น Thane เองมา สองสองเวทเนี่ยแหละ
เฮ้ยวีล่าเหรอ
วีล่าเก่งนะ
ไม่ไม่ไม่เอาวีล่า
วีล่าเก่งอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว ใครนะอีกอีกอีกอันอีกตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งไหนนะ
เดี๋ยวนะ ขาดอะไรวะ
โอ้โห
แทงเปล่า แทงเทน
แทง
แครี่ก็มีแล้ว
โอเมก้ามาไหม ทาร่าเก่งไม่เอา เออ โอเมก้ามา เนี่ย ตัวที่ไม่ค่อยเห็นคนเล่น ไม่ใช่ฮีโร่ห่วยครับ มันคือฮีโร่โลกลืมนะครับ อันนี้ ซึ่งเราไม่เคยเจอทีมนี้มาก่อนอยู่แล้ว ไม่เคยเจอจริงๆ ดูครับว่าทีมจะไปได้ขนาดไหนนะฮะ เรากด กดอะไรดีวะ บิงดิ เอ้าลืมใส่ costume ครับเซ็งอดไป ทีมตรงข้ามคงตกใจครับนี่มันทีมอะไรกัน
โอเมก้า
เฮ้ยผมเจอผมก็ตกใจนะเว้ยพวกมึงเอาจริงเหรอ
เราเรามาขำๆเขาได้มาแบบจัดเต็ม
เฮ้ย จัดเต็มเลยฮะ
บอดดูนะครับว่าเห็นไหมครับโล่ทองแดงเลยทีเดียว โล่ทองแดงสี่โล่เงินหนึ่งนะฮะความชำนาญเป็นศูนย์ครับผม
เผื่อชนะป๋า
เฮ้ยเราเขาบอกว่ามันอยู่ที่คนเล่นนะเว้ย แม่งออกแนวชูมักเกอร์ขับซาเล้งอะ รู้จักชูมักเกอร์ป่ะไอคนขับฟอร์มูล่าวันอันดับหนึ่งของโลกอะแชมป์โลกอะ
อ่า
อ๋อ
ปีเตอร์ชูมัก ปีเตอร์ชูไมเคิลอันนี้มันนักนักบอล
แพ้สตาร์ทไปแล้วใช่ไหมครับ
โอ้แล้วดูเขาเขาเนี่ยแบบมาพร้อมทุกอย่างนะฮะ เราก็พร้อมครับพร้อมพีชีพ เพื่อวาฮาร่า เดี๋ยวนะอัพอะไรวะเนี่ย
นั่นแหละดิ
เอิมต้อง ต้องท่าผักหรือเปล่าวะ
ป๋า ชนก่อนเลยป๋า
จนพักพวกมัน
<laughs> มันต้องตกใจอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเรา ต้องมีนี่นี่เห็นเห็นเขาทำกันอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวดันกลับดันกลับนี่วิ่งไปแล้ว โอ๊ย ไม่ได้วะจังหวะมันเหี้ยมาก
นี่กองแกงกองแกงได้อยู่
ทุบมันตรงหน้าเนี่ยวะ เอากันดื้อๆนะฮะเจอแวนเฮลซิงครับตัวละครโปรดของผู้เล่นใหม่ครับเพราะมันแจกฟรี
ผมชอบเล่นนะ
แล้วเขาไปไหนกันหมดอ่ะเขาจะมาแก๊งแล้วเปล่า เฮ้ยทำไมตัวทรายเป็นปลาแล้วก็เด้งด้วยอ่ะดูเจ๋งดีนะฮะ ออกงานแข่งเลยตัวเนี้ย เนี่ยครับอ้าวลืมลืมเปิดเพลงนะครับ เดี๋ยวนะคลิปคลิปนี้ก่อนแล้วเปิดเพลงให้ฟังฮะ เดี๋ยวนะ นี่คือนอกจากฮีโร่จะเสียเปรียบนะครับยังคงมีเวลามาเปิดเพลงนะฮะชิลมาก
รู้สึก น่ากลัวมากเลยอะ บัตเตอร์ไฟมันกำลังจะขึ้น
บัตเตอร์ไฟ สาม
เวลสามแล้วเดี๋ยวมันก็ออกมาแล้ว
เรื่องสี่แล้วบัตเตอร์ไฟเรื่องสี่แล้วระวัง
ระวังด้วยนะครับ
แกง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 
เฮ้ยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยวะ ทุกอย่างเงียบสงบมากมาเล่นกันแล้วเปล่าทีมนู้นเนี่ย
พี่ปอยไปด้านฝั่ง สโลโดนผมว่าน่าได้นะ
กลางก็ไม่น่าเอาอ่ะ
เฮ้ยมัน หนีลงไปเดินเดินไปก้าวนี้
โอ้โหผมว่า บัตบัตเตอร์ไฟ
หมีเอาหมี
เฮ้ยกลางโดนกลางโดน
เนี่ย ได้เว้ยกูได้บัตเตอร์ไฟมันจะหนึ่ง ขอโทษขอโทษได้ปะล่ะ ไอ้อย่าปาดับ
ไม่ถึงครับผม ลิ้นไก่สั้น วิ่งกลับแล้วครับเขิน
ว่าแล้วทำไมมัน
โอ้ เพลงเหมือนจะดังไปนะเดี๋ยวรีเสียงหน่อย
อะไรเนี่ยอันตีไปทาง
นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ยครับอันติไปทางนั้นทำไม
กลางหายนะครับ ไปล่างล่างระวังด้วย
พร้อมครับผม
เฮ้ยโหด
นี่ครับอันติเรามีพุ่งพุ่งหนีครับทิ้งเพื่อน <laughs> ให้ช่วยว่าดูดิ
ตายตายตาย โอ้พรุ่งนี้โอ้ย
<laughs> นี่ก็ใช้ใช้เท้าที่ถูกต้องนะครับ
เฮ้ยช่วยหน่อย
โอ้ผมครับ
เฮ้ยเฮ้ยบัตเตอร์ไฟมาช่วยหน่อยจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วป๋าเอามันป๋าพุ่งใส่มันทีเดียวตายเลยอ่ะป๋าเอามันทีเดียวเออ
ป่าก็ตายแล้วครับ แล้วยองก็จะตายต่อแล้วครับ
โอ้โหเลยอ่ะบอกเลย
โอ้โหผมทีมนี้
หน้าสั่นไปเลย
เดี๋ยวนะ ออกไอเทมนี่มันหนักใจมาก ออกอะไรดีวะ ไม่เอาไอเทมออฟลา มันบางไป ออกเลือดก่อน เลือดเยอะดีเสมอครับ โอ้โห เสียมังกรนะครับ นี่ทีมกิฟฟินกลายเป็นทีมไก่มัฟฟินไปเลยนะฮะ
สวน แตก ไม่แตกขาของข้า
ปะ
อย่ามาป๋าอย่าดันมันออกเซ
อะไรนี่ป่า
มาป๋า
เข้าอยู่เข้าใกล้อยู่
ทุบสุด
เย็ดเย็ด
บอกแล้วว่ามันไม่ใช่เทรนธรรมดา
ป๋าออก damage เลยป๋า
ขอบใจมาก
ออกออกเนี่ย damage ออกเนี่ยครับดาบ
ดาบอะไรวะ
ดาบเลยนะดาบดาบดาบแดงครับผม
เขาไปบนนะบัตเตอร์ไฟไปบนนะครับ
เราก็วิ่งหนีครับผม ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเรามากันสอง
ล่าง
แย่งแม่ง
ป๋าบวกได้ผมมาแล้ว
บัตเตอร์ไฟมานะครับระวังด้วย
ได้แล้ว หัวอย่าไปกลัว
สตันให้แล้ว
หัวแตก จิ้ม
นี่นี่หลัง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 
จิ้ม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 
โอ้ยโอ้ยรอรอช็อตนี้รอรอซามูเอลครับโอ้โหรอว่ากครับช็อตนี้
จิ้ม โคตรโหด
โอ้เดี๋ยวนะทีม
skill มัน combo มันเหมือนกันนะเก็บสามไง
โหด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 
เดี๋ยวนะ คราวนี้ก็ทีมนั้นแม่งกายภาพสี่ครับตอนนั้นออกออกเกาะเถอะพวกเรา
ผมบอกด้วยได้ไหม
ก็ดีนะฮะ จะ
อะไรหมีหมีหมีเอามันหมีมาแล้วหมี จัดแล้ว เอาเหรอเอาจริงเหรอเอาจริงเหรอ
เฮ้ยกลางมีเรื่องเว้ย
จริงเหรอ ช่างหน้าเอ้ย
บัตเตอร์ไฟมาบัตเตอร์ไฟมาแม่มาแม่มา
แล้ว
เอาไหมเอาไหม น้องเนยอยู่ไหนน้องเนยอยู่ไหน เอ้ามันไม่ทะลุไอ้ท่าเนี้ย
ถอยก่อนนะครับ
ไอ้ท่าโล่
skill มันแรงมากเลยนะตัวนี้
เฮ้ยเอานี่ปลาเอานี่ปลาเอานี่ปลา
ดูโอมาเขาดิ
โอมา
ปาบหัวแตก
แบบไม่มีใครสนใจโอมาเลยอะ
สาม
โอมานี่ใครวะ
ไฟแน่ใจเหรอ
เก็บคิวคนเดียวครับผมท่าสุดยอดฮะ
ไฟ ไฟวัตเตอร์ไฟ
ป่าชนสวยอ่ะ โซนริปเปอร์รอบเลย
คือคือผมบอกว่านี่ผมตัวล่อเห็นเห็นเลือดผมว่า
เห็นเห็นเลือดแล้วงงนี่มันตัวอะไรกันเนี่ย
คือคือออกมาไล่แต่ผมอ่ะคนอื่นไม่
เฮ้ยโอมาที่ดีต้องมีความรักนะครับรักในการแก๊งสักคน
เอาไอ้ที่ตัวนี้มันตีแรงมากอ่ะบอกเลย
โอเมก้านะ
อันนี้ใช่ปะ
ไม่ไม่ไอตัวที่ผมเล่นนะทำไมคนไม่ค่อยเล่นกัน
เฮ้ยมันเก่งนะเว้ย
มันเล่นยากเหรอ
เล่นยากเล่นยาก
ก็ก็ลองดูดิมันมันเก็บ stack นะเว้ยยิงคายิงคายิงแหละ
ยิ่งเนี่ยยิ่งฆ่ายิ่งเก่งฮะตัวนั้นน่ะ นี่มันโคตรคลิปเฉพาะกิจเลยนะฮะผมเจอทีนี้ผมงงเลย
stack ผมสิบเอ็ดแล้วตอนนี้
เอ้ยเยอะไปละเฮ้ยเฮ้ยมังกรมังกรรวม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 มีเรื่องแน่นอน
ก่อนเลยนะ
คนเดิม
เอาปะล่ะเอาปะล่ะปะล่ะปะล่ะ ปะล่ะเรามีเพื่อนเว้ยเรามีเพื่อน
ป้าบโคตรแรง ป้าบ ไอ้ตาจะดานี่ฮาเลยนะบอกเลย
เฮ้ยอันนี้ก็สดไป ผมก็ไปไดเขาเลย เอาแล้วบัตเตอร์ไฟมาแล้ว
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว หนีไม่ออกเลยอ่ะ
หมีหมีหลบมาหลบมาผมไปแล้ว
รอดเว้ยรอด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 
มึงจะไปไหนกันทำเพื่อนกูนี่ปาบ
โอ้โหโหดมากเลยบอกเลย
ไปไหนมานี่
ไปตายแล้วเดี๋ยวยิงลัด
เอาเลยเอาปะล่ะเอาปะล่ะในป้อมเลยไม่ได้หรอไม่ได้หรอ
ไม่เอาดีกว่า
อ้อมนู่นอ้อม
โอ้ดูเล่นบอลกันเลย
โคตรเนียน หน่อย ตีมันโคตรทรงพลังอะตัวเนี้ย ฟาดทีเดียวหัวแตก
ฟาดทีเดียวแล้วก็อีกกี่วิไม่รู้อะ damage
เฮ้ยผมเพิ่งเห็นนะตีมันคือ true damage เว้ยน้องน้อง
ไม่นับเกาะครับผม true damage ตัวนั้นน่ะ
ใช่ เลือดเพียว
เฮ้ยกลางมีเรื่องกลางมีเรื่อง เมื่อโลกมีภัยจะวิ่งเข้าไป วิ่งบ่อยขนาดนี้ออกนี่แล้วกัน
ๆบวกได้นะกลางบวกได้ผมมาแล้วผมมาแล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลย ได้หลังให้ได้หลังให้ป้าบป้าบป้าบ
ทำไมต้องเป็นกูอีกแล้วหลังหลังหลังเจ็บหนักมาก
ป้าบ
บอกแล้วตู้ เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่
ผมเอาไงดีวะเนี่ยเรื่องผมเหลือนิดเดียว
นี่ นี่
นี่ออกแนวฟันสดเลยเนี่ย
ป้า
บัตบัตบัตมันหนีไม่ได้แต่เลือดมันจะตายแล้วแหละมันเป็นจังหวะกับหรือไม่ก็หา
เฮ้ยคีคลิปมาดันป้อมเลยมันตายสี่ตายสี่เอาป้อมเอาป้อม
เลือด เป็นไง ติดใจอะดิติดใจดิ
น่าหันมากเลยตรงนี้ เอาจริงนะ
แรงมากอ่ะ
damage มันเสมอต้นเสมอปลายมากแบบว่าเกมแรกๆ
มังกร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 
ป่าดู damage
โคตรแรงอ่ะ
ulti ปาบสองพัน
เฮ้ยเฮ้ยบนบนบนมาโชว์พลังของพวกเราสองคนหน่อย
มาเซียอะไรวะ
เอาเลยเปล่าได้ได้ได้
เดอมาเซีย ปาบ
ทู damage
แตก เดอมาเซีย ปาบ
ไปแล้วเว้ย
ปาบ ปาบ
โอ้โห ไม่ได้ซูม
โคตรเดอมาเซีย แอคทีฟมาเลย เอ้ย quadra kill เลยเหรอ
เออโหดมากอ่ะ
อย่าบอกนะอาไดปะเนี่ยไม่นะ
อ้าวจบแล้วว่ะ
มีแวว
อ้าว
ผมว่ามีแววชนะ
ทีมอย่างนี้ก็ชนะเหรอวะ
เอาเรื่อง
เฮ้ยเดี๋ยวเราต่อไปจะมีแมตช์นี้วันละครั้งนะครับรวมตัวฮีโร่โลกลืมนะฮะ
จังหวะสุดท้ายผมปาตีไปมัน
เฮ้ย
เช็คขี้สิบสี่เลยเหรอวะ
โอ้โห
โคตรแรง
โคตร
อันนี้โหดมากอ่ะ
มัน
โอเคผมก็ขอจบการ
ดูดิ อุ้ย สี่จุดสี่อ่ะ
การทดสอบทีม
โอ้ย
โลกลืมแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าป๋าลาไปก่อนผมสวัสดีครับ